Koi180 กับภารกิจงานแก้ระบบกรองบ่อปลาให้คุณลูกค้า เดี๋ยวใส่ UV ให้ลูกค้าหลอดหนึ่ง สรุปใช่ไหมมันทะลุมาหมดเลยป่ะ น่าจะใช่ เพราะฉะนั้นเรางานบ่อปลาเนี่ยจะต้องบังคับน้ำ ให้ผ่านตัวฟิลเตอร์ใยกรองของเรา ตามรูอ่ะ เอาไอ้พวกซากใบไม้เก่าๆออกมา เราล้างสะอาดแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ ปาดทุบสกัดเจาะก่อเสริม 3 วันนั่นแหละครับค่อยเติมน้ำใส่ครับ สวัสดีครับ Koi180 วันนี้เราอยู่แถวซอยอินธรรมระนะครับ กรุงเทพมหานคร กับภารกิจงานแก้ระบบกรองบ่อปลาให้คุณลูกค้า โอเค เรามาถึงแล้ว โอเค เป็นบ่อใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้เลี้ยงปลาเลย แต่วันนี้เราจะเข้ามาตรวจเช็คล้างระบบกรองว่า มันมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงไหม เพื่อที่จะเตรียมพร้อมเลี้ยงปลาได้ ไหวไหม3 คน เป็นงานเชอร่าพื้นนะฮะ ฝาบ่อกรองทั้งแผงเลยอะ ล่วงจริงด้วย ต้องเอาแผงเล็กออกก่อน เดี๋ยวจับไว้ฮะเกะกะยกไปไว้หน้าบ้านเลยครับ โอเค สดๆเลยครับ เร็วๆ มา โอเค
ลอดล่างไปหมดแล้ว
ลอดล่างไปหมดเลยเหรอ แย่แล้ว มันกองไงวะ แก้ยาวเลยงานนี้ สันนิษฐานว่างานจะงอก คือระบบกรองภายในนะครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำออกก่อนดีกว่าจะได้ชัวร์เดี๋ยวอธิบายทีเดียว มีฟองอากาศผุดแล้ว เดี๋ยวลองดู นี่ ทำสะดือซิ่งให้ลูกค้าเลยนะ ตามสูตรเรา ใช่ไหม4 นิ้วหรือ3เสียบได้เลยนะ โอเค จบ เดี๋ยวให้อาจารย์วินเขาทำนี่ เจ้าภาพใหญ่มาตรวจงานดีนะผมเดินเมื่อกี้ไม่สะดุดนึกว่าก้อนหินไม่ได้สังเกตเลย ไงครับผมสวัสดีครับ เราวันนี้สนุกแล้วฮะเราจะมีเจ้าภาพใหญ่ของเราเดินตรวจงาน การทำงานของพวกเราทั้งหมด ปั๊มน้ำยังใช้งานได้เดี๋ยวใส่ UV ให้ลูกค้าหลอดหนึ่ง บอยสรุปใช่ไหมมันทะลุมาหมดเลยป่ะ น่าจะใช่ ถุงขยะ นี่เขาเดินเร็วมากเลยนะเมื่อกี้ ลูกค้าจับไปวางไว้ตรงนู้น แป๊บเดียวหันหลังกลับมาอีกแล้ว ว่าไง เชื่องมาก ชอบคน ติดคน นี่เอาไว้ในบ้านนะเขาใกล้ๆนู่นนะนู่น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  ครับ อยู่ข้างบนนี้ดีกว่านะ
เท้าเลย
เดี๋ยวเราดูให้เขาล้างเสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะมาดูระบบกรองนะ คิดว่าต้องมีการปาดการทุบกันบ้างนิดหน่อย เนี่ยน้ำตกไม่ได้เปิดนานๆนะหนูเหนอเข้าไปทำรังอยู่ข้างบนนะ ซุกเต็มเลยฮะ ท่อสะดือท่อนั้นนะครับน้ำวิ่งเข้ามานี่ที่น้องหูดไว้เนี่ย แล้วน้ำมันไหลเลย ผ่านทะลุล่างมาช่องปั๊มน้ำเลย มันก็ไม่ได้กรอง มันก็ไม่ได้รับการกรองเลย เพราะฉะนั้นเรางานบ่อปลาเนี่ยจะต้องบังคับน้ำ
ครับ
ให้ผ่านตัวฟิลเตอร์ใยกรองของเรา
ครับ
ไม่งั้นน้ำก็จะไม่ใส
คือเหมือนกับว่ามันไปเจอกับไส้กรองแค่ข้างล่างนิดเดียว
ถูกต้องใช่ครับแล้วมันก็ไหลผ่านมานี่เลย จอ ไม่อยู่อ่ะเห็นไหมเนี่ยเอาเขามาขังไว้นะ เขาหาทางออกได้แล้ว เอาเดี๋ยวดูได้จะออกได้ไหมดูความสามารถหน่อย ดูมันเคืองนะเนี่ยเคืองนะ นั่นไงออกมาได้แล้ว นู่นนู่นไอ้คนนู้นทำไอ้คนนู้นทางนู้นทำนู่น ไม่ใช่ผม
อ๋อ เพิ่งซื้อมาเมื่อ2 วันก่อน
เจอหนูไหม
ไม่มีลาย
อัดเข้าไปตามรูอ่ะเอาไอ้พวกซากใบไม้เก่าๆออกมา เดี๋ยวเวลาเปิดน้ำจะได้ไม่ดำ โอเค เราล้างสะอาดแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาแก้ผนังกองกัน ไงเห็นไหมเดินมากติดไงติดร่องหินเลย บอกแล้วอย่าเดิน โอเค เราจะทำผนังท่วมข้ามมาแล้ว เดี๋ยวแก้ผนังข้างล่าง โอ้ย ใครแกล้งน้อง พี่บอยใช่ไหม พี่บอยแกล้งน้องใช่ไหมในสายยางโดนหัวเลยเนี่ย
บ้าน
อ่ะอยู่ในนี้แล้วกันรับรองออกไม่ได้ ขอทำงานเสร็จก่อนนะไม่งั้นงานไม่เสร็จเลยเนี่ย ทำงาน5 นาทีจับเต่าอีก5 นาทีพอแล้วครับพี่ อยู่ในนี้นะครับน้องนะ แป๊บนึง มีงอนด้วย มาทีครับ
เอาบอก ด้วยมา อะไรอยู่อ่ะ
ปาดทุบสกัดเจาะก่อเสริม
เป้าเลย
โอเคเดี๋ยวไปผสมปูนมาเพิ่ม นี่อาจารย์บอยฮะสวยๆนะ โอเคเนี่ยจากสะดือเรียบๆใช่ไหมครับที่มันติดอยู่ก้นพื้นบ่อนะขนาด4 นิ้วเนี่ย ถ้าเจอใบไม้ใหญ่ๆอะ ร่วงหล่นลงไปสัก 4-5 ใบนะ สะดือเดี้ยงเลยครับเรียบร้อยแต่ถ้าเราทำแบบนี้ นะ ใบไม้ติดซ้ายน้ำก็ยังเข้าได้ทางขวา ติดขวาก็ยังเข้าได้ข้างบน แต่ถ้าติดหมดเลยเนี่ยก็คือแบบน้ำก็จะไม่เข้าบ่อแต่ว่าเคสแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นยากจริงๆนอกจากว่ามันถล่มหนักมากแล้วไม่มีใครมาดูแลมาตักเนี่ย แต่การทำสะดือแบบนี้มันก็จะดีกว่าสะดือแบบเรียบๆติดกับพื้นบ่อนะ ระวังถุงขาดนะร่วงใส่หัวเต่านะ โอ้ สงสารน้องเลยอะ น้องวันนี้นี่เดินตรวจการหมดทุกอย่างเลยเนี่ย เฮนรี่
ฝรั่งตั้งไว้
โอ้ฝรั่ง เจ้าของเดิมก็เป็นฝรั่งนะชาวต่างชาติ ก็ตั้งชื่อว่าเฮนรี่ รู้เรื่อง ก็เพลินดีนะครับนานๆผมเพิ่งเคยเจอเต่าเชื่องๆ
เอามือไปจับหน้ากับตา
โอ้ มาตรวจงานจะช่วยเขาใส่ปั๊มไงเฮนรี่
ว่าจะมุมทาง
อุ้ยน่ารักนะเนี่ย ได้เจออะไรเปิดหูเปิดตาทำไมแปลกๆ เจอเต่าเชื่องๆเนาะเฮนรี่ นี่ตั้งแต่ผมเข้ามาแล้วครับเขาจะอยู่ป้วนเปี้ยนเงี้ยเดินตามไปมาแล้วเขาก็ไม่กัดด้วยนะครับ ไม่มากัดไม่ได้มาแงบเงบอะไรนะ แต่เขาอยากรู้ว่าเราทำอะไรกัน
เนี่ยพี่แหละคู่กันเนาะ
อย่าเดินเข้าไปเขาทำงานอยู่ ผมจับน้องดีๆนะไม่ใช่แอบเอาไปกินนะไม่ได้นะ ของลูกค้าเขานะ เห็นยิ้มหวานนะตอนเข้ามาแล้ว เฮนรี่ โอเคเดี๋ยวเราก็ใส่แปรงผู้วัสดุกรอง UV ให้ลูกค้าเดี๋ยวรอจ้ำไฟเข้ากับระบบปั๊มน้ำก่อน โอเค งานเราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราอธิบายระบบให้คุณลูกค้าฟังกันหน่อย เฮนรี่อยากลงไปอยู่ในบ่อกรองใช่ไหม มาทางนี้ก็ได้ครับ อันนี้เราเสริมตัวแปลงคู่ให้
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวดักจับตะกอนใหญ่ๆ เช่นเศษใบไม้ที่มันเน่าๆ อะไรมันดูดเข้ามาจากในบ่อ มันก็จะมาติดตรงนี้ แล้วก็ กรองน้ำไปสู่ระบบกรอง
ครับ
ที่เราวางไว้
ครับ
ด้านล่างเราปิดแล้ว ผนังด้านนี้ด้านล่างปิด เราทำน้ำผ่านข้างบนไป อันนี้ก็ มาถึงช่องปั๊มน้ำ อันนี้เสริม UV ให้
โอ้หลอดแบบนี้เหมือนหลอด ที่ติดตามผนังบ้านทั่วไปช่วงโควิดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่หลอดเดียวกันเลยครับ
นี่ครับ
สมัยโควิดเขาก็เอาหลอดนี่แหละมาทำลายเอกสารฆ่าเชื้อนะ ฆ่าเชื้อโรคเดี๋ยวผมเปิด test ให้ดู ขึ้นเบรกเกอร์ปุ๊บ UV ก็ติดด้วย แต่ UV ลำแสงอย่าไปมองมันมากนะครับ เพราะว่า มันทำลายระบบสายตาครับ เดี๋ยวรอตอนนี้เพื่อวันอาทิตย์ก็ได้ครับอีก 2-3 วันนั่นแหละค่อยเติมน้ำใส่
ครับ ครับ เออ
เฮนรี่ ไปแล้วนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เกาคางได้ครับไม่กัดจริง
เกาคางก็ไม่กัดใช่ไหมครับ
ๆกัดครับไม่กัด
เฮ้ย สุดยอด เฮนรี่ ทำตาปิ๊บปิ๊บ น่ารัก โอเค
เราจะ เวลาและจุดเวลา ลง เรา
โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับภารกิจวันนี้ งานแก้ระบบกรองบ่อปลาให้คุณลูกค้าที่ซอยอินธรรมระ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อให้เรามีแรงใจผลิตคลิปดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมและเฮนรี่ลาไปก่อน พบกับ EP ใหม่ต่อไปของเราได้ สวัสดีครับ
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.